สวัสดีครับพบกับพี่โตอีกแล้วนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่สองแล้วนะครับผมต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะฮะเมื่อตอนคลิปที่แล้วนะครับผมที่เราใช้ขวดยาคูนะครับผมทำเป็นกาวอุด อุดก้นถังนะครับผมแล้วเดี๋ยวในคลิปเนี้ยเราจะมาเจาะ เจาะรูตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะใส่ตัวหางปลาอันนี้นะฮะเพื่อจะทำเป็น ตัวใส่สายยางน้ำนะครับผมตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับผมเจ้าของเขาส่งมาให้ซ่อมเหมือนกันนะฮะเครื่องพ่นน้ำน้อยนะครับผมตาทอร์นาโดอันนี้นะครับผม ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับผม ลักษณะเดียวกันเลยก็คือ รั่วตรงท่อน้ำออกเหมือนกันนะฮะนี่ฮะ นี่ครับผม มีรอยรั่วนะครับผมแล้วเจ้าของเนี่ยเขาก็เอาเหมือนเอาซีเมนต์เหล็กมาอุดไว้นะฮะ นี่ครับผม เอาซีเมนต์เหล็กมาอุดไว้แล้วแต่ว่ามันก็ยังรั่วอยู่นะครับผมเจ้าของก็เลยส่งมาให้พี่โตซ่อมนะครับผมเดี๋ยวไอ้เจ้าตัวทอร์นาโดอันนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่โตก็จะทำเหมือนกับตัวนี้เลยนะครับผม นี่จะใช้ ขวดยาคู อุดเหมือนกันนะครับผมส่วนตรงที่เราจะเจาะไม้ตรงนี้นะครับผมมันก็คือตรงนี้ครับผมช่องน้ำออกตรงนี้นะที่ออกมาจากรูก้นถังเนี่ยครับผมแต่เป็นแค่ว่าเราจะไม่ใช้ของเดิมแล้วเดี๋ยวพี่โตจะ ใส่ตัวใหม่นี้เข้าไปแทนสำหรับตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวตัวนี้ก็ต้องทำเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ก็ต้องทำเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวทำตัวนี้ให้เสร็จก่อนนะครับผม ก็อันนี้ก็เพิ่งจะ อันนี้เจ้าของก็เพิ่งจะส่งมาให้ซ่อมนะครับผมก็เดี๋ยวค่อยทำในคิวต่อไปนะครับผมสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะเอาสว่านมาเจาะรูตรงนี้นะครับผม ไปเจาะรูมาแล้วนะครับผมนี่ฮะวิธีทำนะครับผมเดี๋ยวพี่โตจะเอาตัวนี้นะครับผม ใส่เข้าไปในรูที่เราเจาะนะฮะแล้วเดี๋ยวข้างในข้างในถังนะครับผมพี่โตก็จะเอา แหวนแหวนแบบนี้นะครับผมใส่เข้าไปอย่างนี้อีกทีนึงนะ นะครับ แล้วเพื่อจะเป็นตัวล็อกระหว่าง ตัว ท่อใส่สายยางกับตัวถังให้ติดอยู่ด้วยกันนะครับผมพี่โตจะเอาตัวนี้นะครับผมใส่เข้าไปในรูนี้เลยนะฮะรูที่เราเจาะ พอทำเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ส่วนข้างในถังนะครับผมเดี๋ยวเราจะมีตัวแหวนล็อกตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาไอ้ตัว แหวนล็อกหกเหลี่ยมอันนี้นะครับผมเข้าไปล็อกกับตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวจะใช้ประแจเบอร์สิบเจ็ดนะครับผมเข้าไปล็อกตัว ตัวแหวนที่อยู่ข้างในนี้นะฮะ แล้วเราก็เอาประแจเบอร์สิบเจ็ดเหมือนกันนะครับผมอีกตัวหนึ่ง เข้ามาหมุนข้างในนะฮะเข้ามาหมุนที่ก้นถังนะครับผม อัดให้แน่นเลยนะฮะกันน้ำรั่วนะครับผมก็ถือว่าแน่นแล้วนะฮะ ดึงไม่ออกเลยนี้เดี๋ยวเราต้องมาลองดูว่าน้ำจะรั่วหรือเปล่านะครับผม นี่นะครับผมท่อท่อที่จะใช้เสียบกับสายยางน้ำนะครับผมก็เสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามา ลองต่อสายยางน้ำมาดูนะครับผม เราจะเอาสายยางน้ำนะครับผมต่อเข้ากับท่อนี้นะฮะแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะใส่เข็มขัด เข็มขัดล็อกก่อนนะครับผม ก็ดันเข็มขัดขึ้นมานี่ครับผม นี่ครับผม ว่าไม่ได้ผลนะครับผมเพราะว่ามันมีน้ำหยดอยู่นะนี่ครับผมน้ำเนี่ยมันไหลจากตรงนี้แล้วก็มาหยดอยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวจะต้องหาวิธีแก้ไขนะครับผมนี่ฮะน้ำหยดใช้ไม่ได้นะครับผม นี่ก็ทำได้แล้วนะครับผมนี่ครับผม ไม่มีรอยน้ำหยดแล้วนะฮะ นี่ครับผม ก็พี่โตก็จะใช้เทปพันเกลียวนะครับผมพันตรงเกลียวไปรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็เอาถุงพลาสติกนะครับผมถุงพลาสติก หุ้มไปอีกชั้นหนึ่งนะครับผมแล้วก็ แล้วก็ไขเข้าไปนะครับผม ครับผมตอนนี้น้ำไม่รั่วแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองเปิดน้ำกันดูนะครับผม เดี๋ยวเราจะเปิดตรงนี้นะครับผม อ่านี่ครับผมน้ำออกแล้วเนี่ย เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับผม นี่ครับผมในคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมาซ่อมอันนี้กันนะนี่ฮะ รอยผุรอยพวกนี้นะครับผม พวกรอยผุพวกนี้นะฮะเดี๋ยวจะ ทำเปลี่ยนใหม่มาเลยนะครับผม อันนี้คือ งานต่อไปที่เราจะทำนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูด้วยนะฮะ ครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ